ภาพถ่ายนี้ผมปรับแบบโปรใน มือถือที่ไม่แพง Oppo Reno สิบ นะครับ ก็เลื่อนให้มันดูเหมือนดวงตาเห็นมากที่สุด เป็นพระจันทร์หงายขึ้น เหมือนพระจันทร์ปากยิ้ม แต่ว่าที่เป็นวิดีโอจะจับภาพไม่ได้ชัดนะ ผมก็ไม่รู้เป็นปรากฏการณ์อะไร เพราะผมไม่ใช่นักดาราศาสตร์นะครับ มา มาดูด้วยกัน พระจันทร์วันนี้แปลกๆนะครับผม วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เห็นไหม กล้องผมอาจจะ ไม่ค่อยชัด จริงๆที่มองด้วยตาเปล่าเนี่ย มันแค่เสี้ยวเล็กๆข้างล่างนะ อันนี้พอเป็นกล้องปุ๊บ ข้างล่างมัน ลามขึ้นไปข้างบน แต่แสงข้างบนนั้นนี่ มันเหมือนกับ เครื่องบิน มองด้วยตามันเป็นสีส้มๆ แต่พอมองในกล้องเป็นสีขาว เออ แปลกดี นะ เสียดายไม่มีกล้องดีๆนะ ที่นี่ ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อืม จริงอยากให้เห็นเหมือนที่ตาเห็นนะ ไอ้วงข้างล่างเนี่ย เล็กกว่านี้ประมาณอีกสองเท่านะ ที่เป็น อ่า พระจันทร์เสี้ยวหงายขึ้น หงาย หงาย หงายขึ้น เออ มันไม่ใหญ่ขนาดนี้ ข้างบนเดี๋ยวผมมาดูอีกที ถ้าเกิดว่าแสงเหลืองๆนั่น แต่ในนี้มันทำไมออกจับได้เป็นแสงขาว ถ้ามันหายไปแสดงว่าเป็นเครื่องบิน เดี๋ยวผมให้ดูจุดอื่นๆ นี่นี่นี่ อันนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เต็มดวงนี้ไม่ใช่ มันเป็นผมเลื่อนซูมไกลแล้วมันกลายเป็นเมื่อกี้เหมือนเต็มดวงเนี่ย อ๋อ ถ้าเกิดว่าขยับขยับมือถือ ขึ้นลง มันแสงมันปาดขึ้นไป ไป ไปทำให้มันใหญ่ขึ้น ให้ดูรอบๆนะครับว่า อ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ย วันนี้มี ดวงจันทร์เยอะอยู่ มีดวงจันทร์หลายดวง มองในกล้องอาจจะไม่เห็น แต่ผมมองด้วยตาเปล่าเห็นนะ เอาเป็นว่าประมาณสัก น่าจะ สามสิบดวงได้เลย วันนี้นะ เฮ้ย แต่มันเหมือนเป็นแสงที่มันวิ่งได้นะ หรือจะเป็นพวก ยู เอฟ โอ โอ้เต็มเลย นี่ เห็นไหม อันอันนี้อันนี้อันนี้วิ่งได้ เดี๋ยวดูดวงอื่น นี่ เรียงกันสามดวง นี่บนหลังคาบ้านผมเนี่ย นี่ ดวงนี้ก็สว่างนี่ เห็นอย่างนี้อยากมีกล้องส่อง ดวงจันทร์ดวงดาวเลยนะไกลๆนะ อ่ะ ย้อนมาดูดวงจันทร์ นี่ เดี๋ยวผมลองถ่ายภาพดูนะว่าติดยังไงนะ